สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็ มาเที่ยวป่าอีกตามเคยครับ พามาดูต้นปีบครับ ต้นปีบหรือว่าต้นกาสะลองกำลังออกดอกครับ กาสะลองบานแล้ว หรือว่าดอกปีบกำลังร่วงหล่นครับ คือดอกเขาอยู่สูงมากก็มองไม่ค่อยเห็นครับ แล้วกล้องจากโทรศัพท์มือถือก็ศักยภาพมีน้อยครับ นี่ครับต้นปีบอันนี้ลักษณะของใบ ปีบต้นนี้ต้นใหญ่นะครับต้นสูงมาก นี่ครับลักษณะของต้นปีบ สีเทาเปลือกสีเทาอมแดงเปลือกแตกสะเก็ด ตรงนี้มีสามต้นครับ แต่เวลาเรา แหงนกล้องขึ้นไปนะมันมองไม่เห็นครับเพราะต้นมันสูงแล้วก็แดดจัดมาก ดอกปีบนี้น่าจะเข้ายาสมุนไพรได้ครับ มีกลิ่นหอมมากครับ แต่ที่เคยเห็นเขาก็เอา มาหั่นหั่น ผสมกับยาสูบ แล้วก็สูบเขาว่าแก้ไซนัส แล้วก็มีเอามาตากแห้ง ตากแห้งชงกินแบบน้ำชาครับ แต่ก็ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะครับ ไม่ไม่เคยลอง คือก้านดอกก็จะยาวดอกสีขาว มีสี่กลีบถึงห้ากลีบ หอมมากครับ ตอนนี้ก็เริ่มร่วงลงมาแล้ว ครับก็นำมาแบ่งปันนำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ ป่าไม้เรื่องราวของป่า ต้นไม้ดอกไม้เอามาแบ่งปันกันชมครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ